เข้าสู่ช่องออมทรัพย์จุดห้านะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม เกมอะไรบะ เงียบหรือตายนะครับผม แล้วตอนนี้ป้าแอดกำลังไล่ฆ่าทุกคนอยู่นะครับผม เราก็อยู่ตรงโต๊ะ
<laughs> เห็นแล้วเว้ยแวบ
ป้าก็ไม่เห็นใครนะครับผม ป้าก็เดินไปแบบเฉียดฉิว ป้าเดินไปฟังใครไม่รู้ ก็คือที่รู้ๆมันห่างกับเราเยอะมากเลยนะครับผม ดูสิ เพื่อนโดนแล้ว เพื่อนโดนแล้วครับผม เพื่อนล่วงไปแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปชุบเพื่อนนะครับผม เพื่อนเราไปชุบแล้ว เฮ้ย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  เพื่อนช่วยด้วย เพื่อน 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 ชุบด้วย ชุบด้วย เราฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะว่าเพื่อนชุบ ตอนนี้ป้าแอ๊กกำลังงงงวย เพื่อน เพื่อนตายไปก่อน เดี๋ยวฉันค่อยชุบนะ แล้วตอนนี้กำลังแข่งสมรภูมิ ตอนนี้แล้วก็อยู่ตรงน้ำพุนะครับผม แล้วพ่อก็ แล้วป้าแอ๊กก็กำลังปีนต้นไม้ที่แสนจะสนุกเหลือเกิน ดูดิพ่อ นี่ครับป้าแอ๊กก็ปีนต้นไม้ไปแบบเรื่อยเปื่อย ไม่เห็นเราหรอก เพราะเราอยู่ตรงน้ำพุ
ๆอืม
ถ้าเกิดหนูได้เป็นคนฆ่านั้น หนูจะเอาป้าคนแรกเลย
ฆ่าไปกี่คนเนี่ย สอง
ทุย
หนึ่งสอง
ที่จริงป้าฆ่าได้หนูด้วย แต่ว่าเพื่อนชุบ เพื่อนชุบทัน เฮ้ยป้านี่ด่านอะไรอ่ะ มาดูกันว่าใครจะเป็นคนเป็น หนูเป็นผู้รอดชีวิต ป้าตามมา ขึ้นชั้นสอง นี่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  ตามมานี่ ตามมานี่ ไปไหน
อ่ะตามไปแล้ว
นี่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 มันแอบตรงนี้ มันแอบตรงนี้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอะไรอ่ะ
อุ้ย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 
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ สวยสวยแล้ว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  มันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวต้องรีบวิ่งไปชุบเพื่อนก่อน เฮ้ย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  ฮะ ออก ออกมาจากห้องหน่อย
อะไร ไม่เอา
ฮะ มันเข้าไปในห้องแล้วนะ
ว้ายว้าย เฮ้ยออม
หนูลงไปข้างล่างก่อน เผื่อมีคนชุบหนู
ปาสลาตุเย่แล้ว
สวยแล้ว ป้าวันดีหนูคาลงมาแล้วหนูก็จะตายภายในหนึ่งศูนย์ โอ้ ดูดิทุกคน คน คนหาเขาเก่ง เขาเนียนมาก ไม่เขาเก่ง เขาเก่งมากเลย เราก็มาดูเพื่อนกันนะครับผม นี่ครับ เราก็มาดูเพื่อน
อยู่ตรงไหน
อุ้ยเพื่อน เพื่อนแอบตรง ตรง ป้าตรง ตรงท่อระบายน้ำ โคตร โคตรเนียนอะ
นี่อยู่ตรงลูก
เฮ้ย แอบอยู่ตรงท่อระบายน้ำโคตรเนียน
อุ้ย
นี่นะครับผม เราก็มาดูคนผมเหลือง ชื่อว่า ทาสแมน นะครับผม นั่นมีตัว Among Us ด้วยนะครับผม มันอยู่ตรงนั้น
อืมอุ้ย
ว่าไปดูอุ้ยเขาดูฆาตกรอยู่เหรอ
อืม
เขาดูด้วย นี่ฆาตกรเขาไล่ฆ่าทุกคน นี่ค่ะ ฆาตกรเกือบฆ่าหมดเลยแล้วเนี่ย เขาเก่งมากเลยนะคนเนี้ย โอ้โหเขาอย่างเก่งเลยนะครับผม ระหว่างนี้เราก็จะมาทำอะไรดี มาสุ่มของรอ
โห ฆ่าไปกี่คนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอุ้ย
เออ
หมดเลยเหรอ
สวยแล้ว ป้าเรายอมไม่ได้ใช่ปะ
อืมเก่งอ่ะ
เรายอมไม่ได้ปะ ป้าแอบอยู่ไหนเหรอ หนูแอบอยู่ตรงต้นไม้อะ
โต๊ะแล้วกัน คงไม่มาที่โต๊ะหรอก
ตายไปซะ ตาย ตาย <laughs> เลือดกล้วย บ้าตาย เลือดกล้วย ตอนนี้นะครับป้าแอดแอบอยู่ไหนเราไม่ทราบ แต่ตอนนี้เราไล่หมดไม่สนลูกใคร เราว่าน่าจะอยู่ตรงต้นไม้แน่เลยนั่นเอง เฮ้ยเฮ้ยเราเจอมาแล้ว เราเจอมาแล้ว เราเจอมาแล้ว พร้อม โอ๊ย
อุ้ยอุ้ย
โดน โดนเปิดเผยซะ
โอ้ย
หนูรู้นะไปอยู่ตรงต้นไม้ใช่ปะนั่นไง เพื่อนโดนไป ต่อไป ต่อไป เขาก็ต้องอยู่แถวแถวนี้แหละ เชื่อดิ เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ย
มี มีคนอยู่แถวแถวนี้แน่เลย เมื่อกี้เราเห็นอยู่ เมื่อกี้เราเห็นอยู่ เฮ้ย ตายหมด นี่นะครับผม เฮ้ย เจอแล้ว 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 เอ็ง เอ็งอย่า อย่า อย่ามา ตายไปซะ ป้าอย่าคิดจะชุบเพื่อนนะ ไม่งั้นป้าจะโดนเหมือนเพื่อน เฮ้ยเพื่อน ไอคนนี้ ไอคนนี้ เอ็งจะหนีไปไหน มานี่
ดิ้นด็อกแดกด็อกแดกด็อกแดกเลย
เฮ้ย เมื่อกี้เห็นอยู่
โอ้ยขอบคุณมากเพื่อนรัก
เมื่อกี้ป้าเพิ่งรอดจากถังขยะแน่นอน ป้าก็ต้องอยู่แถวแถวถังขยะนี่แหละ ไอ้นี่เหรอ มันไปไหนแล้ววะเนี่ย โคตรเนียนเลย
ด่านนี้มันกว้าง
มันกว้าง มัน มันเล็ก โอ้โห หนูแพ้ไหนขอดูหน่อยค่ากี่คน หนึ่ง สอง
สองเท่ากัน
สองคน ระบาดตาย โอ้แล้วเท่ากับป้าแอดเลยครับผม ไม่น่ารอดแน่เลย ตาต่อไปเราคงไม่รอดนะนะ โอ้สิ ไปไหนอะป้าป้าป้าไม่ใช่คนหาใช่ไหม ฮะ
ไม่ใช่ไปอยู่หลังเคาน์เตอร์เนี่ย
ป้าป้า หนูอยู่ หนูอยู่ตรงป้าอู้ป้ามันมาแล้ว มันมาแล้ว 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 เกือบแล้ว เกือบ เกือบไปแล้ว ป้า ไปไหน รีบเข้าห้องนี้ก่อน
เออมึง
ไปไหน
เนี่ยวิ่งอยู่เนี่ยไม่เห็นแล้วเนี่ย
ดูแอบในท่อระบายน้ำดีกว่าป้ามาแอบด้วยกันเร็ว
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ไปแล้วเนี่ยอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวมันก็ไปที่อื่นอ้อม
แอบในท่อระบายน้ำ
เออเดี๋ยวมันจะไปที่อื่น
ที่ไหนอะ
เอาห้องนี้มันหาแล้วไงมันก็ต้องไปห้องอื่นดิ
เฮ้ยป้าไปชุบเพื่อนเร็ว
มันรอเดี๋ยวมันรอใครเข้าไปชุบก็โดนฟันดิ
มันเหรอ เหรอ ป้ารู้เหรอ
นั่น มาแล้วเอ้ยอึ๊บจึ๊บจึ๊บ
ไม่อยู่ไหนอะ
จึ๊บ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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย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  ก็มาดิครับ
อุ้ยอุ้ยแล้วมาตามอะไรผมมาครับ
ป้าถ้าเกิดป้าโดนเดี๋ยวหนูชุบ หนูอยู่ใกล้ป้า นั่งเก้าอี้โชว์ โคตร โคตรชิวอ่ะ โคตรชิว ป้าคนหามันไม่รู้จริงดิว่าเราอยู่ข้างหลังมัน หนู หนูตามไปข้างหลังมาแล้ว มันกำลังจะเข้าอุโมงค์ เฮ้ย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 เพื่อนอย่าอย่าอย่านำความโชคร้ายมาให้ผม หนูจะตามฆาตกรไปปะ ตามฆาตกรไป เกือบตายเกือบตายเกือบตายออกออกออกไงวะ
ใครอ่ะ
หนู
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ห้องอาหารป้ามช่วยหน่อย
เออเพื่อนไปแล้วมั้ง
โอเค เฮ้ยขอบคุณมากเลย เสร็จแล้วโกย หอม ไปไหนอะ
อยู่เนี่ยข้างหลังอ้อมเนี่ย
โอ้คนหากระจอกอะ คนหาหาได้กี่คนหน้า ศูนย์ กระจอก คนหากระจอกมากเลย ไปไหน
ป้าอยู่
หนูจะ
ในสระว่ายน้ำ
เคนป้าเราแอบข้างนอกกันเถอะ
เนี่ยป้าจะอยู่ในสระว่ายน้ำ
เฮ้ยหนูหนูจะแอบตรงนี้ หนูจะอยู่ตรงไม้แท่น
ป้าจะอยู่ตรงสระว่ายน้ำ
สามสองหนึ่งคนหาเริ่มได้พร้อม หมูอีนะ เราคิดว่าคนหาจะหาเจอปะ
อืม
พวกเราเก่งอยู่แล้วไม่ไม่มีวัน
เดี๋ยว เดี๋ยวหาที่แอบ
ป้าหนูไม่แอบตรงนี้ด้วย
ต้นไม้ได้ไหมไม่ได้ออกไปไม่ได้อีก
ไม่
โขดหินโขดหินนี่
หนูจะแอบตรงนี้
อุ้ย อยู่ไหนเนี่ยทำไมมันเห็นป้า
มันใช้คำว่าพร้อมแล้วมันก็จะเห็นเราเหมือนเหมือนที่หนูใช้พลัง
อืม
แล้วป้าก็บอกว่าอุ๊ยอะ ท้าทายท้าทาย ท้าทายครับผมผมจะท้าทาย
อุ้ย
ไปไหนอะ
อุ้ยอุ้ยนี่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 หนีแล้วเออ
เออเออแป๊บแป๊บนึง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 
เฮ้ยทำไมมันต้องมาเล่นป้าด้วย
ไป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  ขอชัวร์ขอชัวร์ขอชัวร์ไปไหนอะ
นี่กำลังลงเขาขึ้นไปแล้วอุ้ยโดนหลัง
ให้ให้
ติดบันไดเลย
ให้คนนั้นออกมาก่อนเฮ้ยป้าหนูมาแล้ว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 เออ แต่เพื่อคนนั้นแล้ว
เห็นป้าที่บันไดไหม
เห็น สภาพเดียวกันเลย
สลาตุย
หก ห้า สี่ สามสองหนึ่งตุยเย่ ว่าอย่าบอกนะว่าคนหาชนะ อ่ะเหลืออีกกี่คน คนนี้ตายมันก็ชนะ คิดว่าคนหาชนะ
เอาโดนหมดแล้วเหรอ
อืม นั่นไง
โอ้โห
วันนี้เก่งอ่ะ แล้วคิดว่าใครจะได้เป็นอีก ฮะ
ป้าแล้วมั้ง
หนูไม่ใช่คนเป็นใช่ปะ
เออ
ถ้าเกิดหนูเป็นคนเป็น
อุ้ยมาแล้วพร้อม
แล้วหนูว่าตรงนี้เนียนสุด เนี่ยบ้าตรงนี้เนียนสุดแล้ว <laughs> สำหรับหนูนะ เฮ้ยไปชูเพื่อนเร็วปะ ไปชูเพื่อนก่อนไปชูเพื่อน เฮ้ยเพื่อนโดนชุบแล้ว ดูว่าตรงนี้เนี่ยสุด
อืม ตรงมุมเนี่ย
ไม่มีใครเห็น หนูคิดว่าเขาเขาคงคงไม่มาตรงมุมหรอกมั้ง ดูดิ ไม่มาตรงมุมเลยอะไปไปแต่ช่วงกลางๆ
เออ
ทุกคน คนหาเขาไม่ฉลาดเลยนะ ผมแอบตรงมุมอะเขายังไม่เห็นเลย เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปตรงโต๊ะมาสิ ฮะมีใครล่วงไหม เราจะไปชุบเขา ฮะขอขึ้นไปด้วย ทำไมต้องไปกระจุกกันอยู่ตรงนั้น มากระจุกกันอยู่ตรงนี้กันเถิด ป้าเขางอนอ่ะ
อืม
เขางอนอ่ะ ว่าทุกคนอยู่ไหน
โอ้โดนไหมมีคนโดนไปคนนึง
จริงเหรอ
อ๋อปิดคลิปไปเลยเหรอ่ะ